ซะด้วย
Your
โอ้โหเกินไป
amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go
ต้องซื้อฟรีเกมแล้วปะไม่มีซื้อด้วยลืมไปเย็ดเข้
Won't you bring it right back?
โอ้ให้ตายเถอะซาร่า
Go ahead, Now put your hands in the air,
แบบนี้ก็สวยสิครับผมนะผู้ชม
Go and bring it
มีร้อยหมดร้อย
did it before. Keep your hands in the air while you drop it.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผมมาคนดูนะวันนี้ก็อยู่ที่เกมโชคลาภแห่งไมดัสดัดดัดนั่นเองนะครับผมมาดูนะฮะ มาดูนะฮะได้เล่นทั้งทีนะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานเลยเกมนี้ มาทุน200จะยังจ่ายหรือเปล่า ลุย let's go จัดไปพี่ชายในเจล เบท5เลยนะ อย่าไปหวั่นก็ดู แต่ถ้าเกมไม่จ่ายนี่ก็เจ็บจี๊ดเหมือนกันนะ เอาดีพวก โอ้ไม่มาสักทีเลยเว้ย เกินไป เกินไปเลยพวก เว้ย ไม่จ่ายจริงด้วย เย็ดแค่ เกินไปเพื่อน เอาเด เหลือ130ลดเบ็ดด่วน ก็เกลือ <laughs> เกลือจัดเลยท่านผู้ชมเกมไม่จ่ายแข็งโป๊ก อุ้ย เกลือเกิน โอ้โห บัตเตอร์ฟัก เฮ้ย โอ้โห ไม่จงไม่จ่ายซะด้วย โอ้โหเกินไป โอ้โหต้องซื้อฟรีเกมแล้วป่ะ ไม่มีซื้อด้วยลืมไปเย็ดเค โอ้ให้ตายเถอะซาร่า แบบนี้ก็สวยสิครับผมนะผู้ชม มีร้อยหมดร้อย <laughs> โอ้โห เฮ้ยไม่จ่ายจริงอ่ะ เหลือไม่กี่บาทแล้วนะ โอ้เกินไป โอ้ เจ็บจี๊ด เฮ้ย73 บาทแล้วนะ โอ้โห อย่างเกลือ คนดู เอ้ย ทำกันได้คนดู ดู มันไม่จ่ายสักดอกเลยอะ โอ้โห ร้อนปัดอย่างเงี้ยร้อนปัด โอ้ย วันสวยปะเนี่ย เว้ย เอาดิ โอ้โหเย็บเป็ก โอ้โห ไอเย็ดเค ไม่ให้กูเลยนะเย็ดเค เกินไป37 บาทสุดท้ายนะฮะลุ้นๆกันไป อุ้ยสแกต2ตัว เกือบแล้ว29 บาทสุดท้ายครับคนดู ว้าว โอ้โห จะมาหรือเปล่า ผมว่ามันไม่ใช่ละเบ็ด1 บาทดู มันไม่ใช่แล้วนะอย่างเงี้ย มีกลิ่นนะเนี่ยแข็งโป๊กเลย เว้ย เว้ย15 บาทสุดท้าย โอ้โหสแกตอีก2ตัว ตัวที่3ไปไหนก่อน12 บาทสุดท้ายครับคุณดู หวานเจี๊ยบเลยเด็กอย่างเงี้ย โหเธอหวานเจี๊ยบ <laughs> สุดยอดโอ้โหเกินนะครับผมปั่นมา 4-5 นาทีแล้ว โอ้โหเกินไปคนดูนะเกมอะไรจะแข่งขนาดนั้นวันนี้ สงสัยดวงไม่มานะวันนี้โอ้โหกดไป แตก โอ้โหเกินเบอร์อะพวก โอ้โห ไม่เข้าไม่มีคงไม่มีเข้าคนดู ไปครับ โอ้โหเย็ดเค อะไรมันจะขนาดนั้นนะโอ้โหมันเวอร์เกินไปแล้วเนี่ย มา โอเครู้เรื่องนะฮะ1 บาทสุดท้าย let's go ครับผมมาดูนะฮะเรียบร้อยนะไมดัสวันนี้ โอ้โหปั่นมาตั้งนานไม่เข้าสักดอกเลยคนดู โอ้ยเกมเกลือจริง เพิ่งเห็นครั้งแรกทุกทีเล่นมาเลยไม่ผิดหวังนะ โอเคครับผมมาดูวันนี้ก็ไมดัสแดกไปเรียบร้อยนะก็เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่แล้วกันนะฮะก็คลิปนี้ก็พอเลยใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้นะคนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันวันนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ